ครูบานะครับครูบาอาจารย์ที่นั่งอธิษฐานจิตนะครับในวาระที่สามนะครับ มีพระรัตนารัตนากรนะครับ วิสุทธ์นะครับผม หลวงพ่อหลวงหลวงพ่อเจ้าคุณหนุ่ยนะครับวัดทุ่ง วัดทุ่งนะครับจังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็หลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับสิริพุทโตนะครับวัด เวรุวันนะเวรุวันธรรม ธรรมารามนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่า แล้วก็พระครูวิชัยสารคุณนะครับจุดเทียนชัยนะครับจุดเทียนชัยนะครับหรือหลวงพ่อดุลนะครับวัดพุทธโมกขารารามนะครับสี่นะครับพระครูประหลัดสหชาตินะครับที ทีปะธรรมทีปะธรรมโมนะครับวัดป่าหนองเอียนนะครับจังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็พระครูประหลัดนะครับนิรานิรายโยนะครับวัดป่า อ่าวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับจังหวัด จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ เนื้องานะครับในปีหกสี่นะครับ ถือว่า ไม่ว่ารุ่นนี้นะครับหรือรุ่นนี้ครับน่าเก็บเพราะเป็นรุ่นแรกครับ รุ่นแรกต่อมานะครับพูดถึงเนื้องานะครับเอางาขาวนะ ต่อมานะครับในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็จะเป็นสร้างเป็นเท่าปัทยะนะครับ จำนวนจะสร้างก็ ไม่แน่ใจนะแต่มีข้อมูลอยู่ครับได้ลงได้ได้ดูทำเนียบผ่านๆร้อยแปดองค์นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับคือจำนวนนะครับอยู่ในประมาณนี้ต่อมาในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก หกหก นะครับแล้วก็มาเป็นหกเจ็ดข้ามมาเป็นหกเจ็ดเลยเป็นพระกิ่งนะครับ เป็นพระกิ่งมีพระกิ่งแล้วก็จะมีรุ่นชนะมานะมีพระกิ่ง นะครับเป็น แกะแบบนี้เลย แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับเป็นแบบแบบนี้เลยแกะพุทธลักษณะแบบนี้นะครับจะมีองค์เล็กนะครับองค์เล็กองค์กลางนะครับ องค์ใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็น อะไรนะเป็นหลวงปู่ทวดแล้วก็ หลวงปู่ทวดหนึ่งองค์จำได้อยู่แล้วก็มีสมเด็จองค์ปฐมสององค์นะครับจำได้นะครับจำได้นะครับนี่คือจำได้คือคือรายการที่นั่นนะครับนั่นแหละครับ ก็อยู่ประมาณนี้ที่รายการจัดสร้างนะครับ ที่ว่าเป็นงานเขานะครับ ก็ในลักษณะที่ว่าเราจะเช่าหานะครับก็ก็ก็พิจารณากันนะครับชอบรุ่นไหนก็เก็บรุ่นนั้นนะครับก็ได้มาให้ข้อมูลนะครับถ้าเกิดมีอะไรก็ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับตามนี้นะครับแล้วก็ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ แล้วก็เพจผมก็ผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับสำหรับถูกต้องผมเองนะครับ ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นปฏิสัมพันธ์แล้วก็เราจะได้ นำอ่าได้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 ทราบข้อมูลข่าวสารบางทีนะผมที่ได้ออกมาพูดคุยหรืออะไรนะผมก็เป็นแนวทาง guideline นะครับในกรณีศึกษาที่ว่าผู้เข้ามาชมรุ่นหลังนะครับได้มาศึกษานะครับผมแล้วก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางส่วนมากผมจะเก็บเป็นของรายการวัดจะสร้างนะครับรายการวัดจะสร้าง ทีนี้นะครับเมื่อเรารู้แล้วนะครับรู้ในข้อมูลตรงนี้เราก็มามาเช่าหาเราตัดสินใจนะครับผมก็มีพอมีอยู่นี่คือแบ่งไปแล้วนะครับแบ่งไปแล้ว นะครับแล้วก็ส่วนงาดำนะครับพูดถึงงาดำนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะนั่นไปงาดำก็ งาดำจริงๆเป็นงาที่นะครับงาดำจริงเป็นงาที่ฝังดินนะครับฝังดินแล้วก็เกิดปฏิกิริยานะครับเขาเรียก ในดินมีก๊าซคาร์บอนอยู่นะครับคาร์บอนนะครับคาร์บอนนะครับธาตุเหล็กธาตุอะไรนะครับทำให้ดำนะครับจะเป็นแบบนั้นนะครับ เป็นงาฝังดินนะครับงาดำจริงนะครับงาดำจริงจริงๆนะครับแบบเกิดออกมาปุ๊บงาดำเลยครับ น่าจะไม่ไม่มีไม่ค่อยมีนะครับมีคู่เดียวอยู่มีน่ามีอยู่แต่หายากนะเอาพูดง่ายๆมีอยู่แต่หายากนะครับ ก็เลยใครที่สนใจนะครับก็ลองเช่าหาบูชานะครับแต่ส่วนตัวผมผมชอบงาขาวครับเพราะว่าหนึ่งนะครับในลายลายเส้นนะครับ ลายเส้นเนี่ยดูดูองค์นี้นะ ดูองค์นี้นะครับไม่ใช่กระดูกนะครับเนี่ยลายเส้นเลยครับลายเส้นงานะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะครับเป็นแต่เป็นงานอกนะครับงานอกนะครับไม่ใช่งาช้างไทยหรือไปอะไรนะ เป็นงานอกเพราะมีคนมาถวายนะครับหลวงพ่อก็เลยนำไปแกะนะครับนำไปแกะนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับผมองค์เล็กๆดูองค์เล็กนะครับเดี๋ยวตีกล้องให้ดูให้ดูนะครับ เอาไปเลี่ยมเลี่ยมนะครับแล้วก็ผสมน้ำมันนะครับสวย น้ำมันก็น้ำมันชาตรีน้ำมันจันทร์ก็ได้นะครับสีเหลืองจะ สวยมากนะครับสวยมากนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับผม ผมนำมาให้ชมนะครับเพราะเพื่อเพื่อนะครับเพื่ออ่าในกรณีที่ ที่เรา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 ต้องการข้อมูลนะครับยิงไม่ว่าใครที่เข้ามาชมรับชมรับฟังผมอิงข้อมูลนี้ได้เลยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอิงข้อมูลได้นะครับไม่มั่วนะครับ นะครับผมแล้วก็ เป็น แนวทางให้แก่ชนรุ่นหลังนะครับคนที่เข้ามาวันนี้นะครับผมทำนะครับหลายๆ วิดีโอนะครับอาจจะมีค่านะครับวันหน้านะครับคนเข้ามาดูแน่นะครับเพราะตอนนี้คนก็เริ่มเข้ามาเก็บในพระเครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับพูดถึงแล้วมาพูดถึงเนี่ยสมเด็จเรื่องเนื้องาเนี่ย คือผมก็มีเยอะนะครับมีเยอะบูชามานะครับมีออกจากวัดองค์ละสามร้อยนะครับ ตอนนี้ในกลุ่มไม่ค่อยจะมีกันนะครับถามว่าพิมพ์นี้คนนิยมไหมเนี่ยแล้วแต่คนชอบนะแต่ถ้าเกิดต่างประเทศเขาชอบนะแบบเนี้ยคือเป็นแบบ องค์เล็กแล้วก็จิ๋วนะครับเลี่ยมทอง สวย หรือจะเป็นเลี่ยมที่พลาสติกก็สวยนะครับใส่น้ำมันเข้าไปนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับจะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เป็นออกปีเดียวกันนะครับแต่ออกในครั้งที่สองถ้าเกิดนับการครั้งนี่คือก็เป็นรุ่นสองถ้าเกิดนับครั้งนะ ถ้าเกิดเรียกวาระก็เกิดเรียกเป็นปีก็ปีหกสี่ถ้าเกิดเรียกวาระนี่คือวาระหนึ่งวาระสองจะเอาแบบไหน นะครับให้ตัดสินใจเองนะครับแต่ผมก็เรียกว่า เป็นเป็นนับนั่นไปครับเพราะว่าเราทันนะครับเราทันแล้วข้อมูล ชัดเจนนะครับข้อมูลชัดเจนก็เลยกล้าเรียกว่านี่คือรุ่นหนึ่ง รุ่นสองแล้วก็มีเป็นแบบรุ่นที่อ่าเป็นเป็นสมเด็จสมเด็จเนี่ยผมไม่มีผมไม่มีนะครับจะมีแต่ว่าในลักษณะของเนี่ยดูครับ ขอบขอบหนานะไม่ใช่บางนะนะครับผม ถือว่าเป็น เป็นพระ เนื้องาที่น่าสนใจเพราะมีลายจารลายมือหลวงพ่อนะครับส่วนมากใน รายการที่หลวงพ่อจารย์ มีลายมือหลวงพ่อเนี่ยผมบอกเลยว่า วันนี้ มีโอกาสให้เก็บนะครับวันหน้า หาไม่ได้นะครับผมชอบรุ่นไหนก็เก็บรุ่นนั้นนะครับผมเดี๋ยวต่ออีก อี พี หนึ่งนะครับ อี พี หนึ่งนะครับผม